สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Indo Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดควีนอิซาเบลสีเลือดนะครับผม การ์ดนี้ผมก็หมดไปประมาณเกือบ 8,000 เพชรนะ กว่าจะปิดน้องมาได้นะครับไปเราไปดูความสามารถของ ควีนอิซาเบลสีเลือดกันนะครับ ความสามารถที่1นะครับ เมื่อทอยเต๋านะครับ ผ่านฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็จะมีโอกาส 60 เปอร์นะครับผลักไปพื้นที่ของฉันแบบสุ่ม เมื่อไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 10 เปอร์นะครับผมความสามารถนี้ก็ ชกหรือเตะหรือต่อยอะไรนั่นแหละนะครับผมส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 60 เปอร์ใช้นะครับเอฟเฟกต์การทำโทษของควีนนะครับเอฟเฟกต์การทำโทษของควีนเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์1เอฟเฟกต์2เอฟเฟกต์3นะครับเอฟเฟกต์1อ่ะ ทำลายลูกเต๋าฝ่ายตรงข้าม2 turn นะครับ เอฟเฟกต์2นี่เพิ่มค่าซื้อต่อ 6 เท่า 2 turn เอฟเฟกต์3นะครับเพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้น2 turn นะครับสูงสุดคูณ 16 นะครับผม ความสามารถที่2นะครับเมื่อก่อสร้าง 3 อาคารเนี่ยก็จะมีโอกาส 45 เปอร์นะครับย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 10 เปอร์นะครับผม ส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้าง แลนด์มาร์คโดยตรงนะครับก็จะมีโอกาส 90 เปอร์นะครับดึงฝ่ายตรงข้ามนะครับหน้าหลัง 4 ช่องมาตกนะก็ดูด 90 เปอร์นั่นเองครับสำหรับความสามารถนี้นะ ส่วน buff ของน้องนะครับเมื่อเริ่มการทอยลูกเต๋านะครับก็จะมีโอกาส 70 เปอร์นะครับเลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับผม ใน turn ของฉันนะครับเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์คนะครับหรือตกแลนด์มาร์คเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ 70 เปอร์นะครับติดตั้งด่านตรวจนะครับหรือด่าน stop นะครับในพื้นที่ที่เรา ต้องการจะติดตั้ง ด่านตรวจนะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกไทเทเนียม รองเท้าโล่ AI ปีศาจหลุมดำนะครับผม จี้สุดท้ายก็เป็นโดรนพิทักษ์ Victory นะครับ3วันนะครับ ไอ้จี้สุดท้ายเนี่ยถ้าใครมีบัตรเชิญ บัตรเชิญฟองสบู่หรือบัตรเชิญอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถใส่ไปได้นะครับคือ ID เนี้ยไม่มีไงผมก็เลยใส่โดน กันวิกกับกันป้ายสีไปแล้วกันนะ ไปเราเอาไปเล่นกันดูซิว่ามันจะแจ่มไหมการ์ดนี้นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เจอกับ สาวน้อยป่องแป้งว้าวสาวน้อยป่องแป้งนี่เอาเรื่องเลยจ้า ไงเนี่ยสาวน้อยป่องแป้ง
Double 10
แป้นปืนใหญ่ติดนะครับแป้นปืนใหญ่
2
ใจเย็นนะใจเย็นนะ <laughs> ให้เรารีวิวก่อนได้ไหมนะ
7
อย่าเพิ่งจบวันเทิร์นนะ
เปิดพิธีมอบรางวัล
อ่ะ เริ่มถอยนะครับ <laughs> ไม่มีเดินหน้าถอยหลังแสดงว่า buff ของมันไม่ติดนะครับ70 เปอร์นะเดี๋ยวเราถอยอะไรดีวะ ถอยเบิ้ลไปก่อนนะครับ เบิ้ลสีไปก่อนขึ้นที่ไปในแถว ก่อสร้าง3อาคารนะครับปั๊บไม่มีอะไรนะครับนี่มาแล้วนะ buff ติดนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับเดินหน้าถอยหลังปั๊บ ยังเบิ้ลอยู่นะครับยังเบิ้ลอยู่ ก่อสร้าง3อาคารนะครับ ย้ายไปตำแหน่งจุดยืนนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูดเข้าไปทีนึงนะครับนี่เมื่อตก landmark หรือสร้าง landmark ครับก็จะมีโอกาส 90 เปอร์นะครับ ที่จะดูดฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง4ช่องมาตกนะครับแล้วค่ามาทางคูณ4เนี่ยมาจากหลุมดำปีศาจ AI นะครับ อ๋อ คือการ์ดเนี่ยมันไม่มี เมืองแพงไง เราควรจะใส่พวก จี้ที่มัน เพิ่มค่าบันทางนะครับเช่นพวกหมีพวกค่าบันทางคูณ4นู่นนี่นั่นนะครับผมใส่ หลุมดำ AI มานะครับมันก็เลยเพิ่มค่าบันทางคูณ4นะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับยุนรังนะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เมื่อกี้ฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของเราเนาะก็จะมีโอกาส 60 เปอร์นะครับ จะโดนเอฟเฟกต์ไอ เขาเรียกเอฟเฟกต์อะไรนะ เอฟเฟกต์ทำโทษนะเมื่อกี้ 60 เปอร์ไม่ติดนะครับไม่ติด มายุนลังใส่หมวกกำแพงเหล็กมานะครับใส่หมวกกำแพงเหล็กมาโอ้มาสวิตโอ้ย7โลด้วยนะอย่างโหดเลยครับอย่างโหดเลย อย่างไงว่าพี่ยุนลัง ใจเย็นนะใจเย็นนะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะ กลับเมืองนะครับกลับเมืองติดตั้ง center หลุมดำไหมเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้ง center หลุมดำนะครับเราจะเล่นยังไงดี เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ
4
ขึ้นที่ไปแถวไหมอ่ะ
แกเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาไปตรงนี้แหละ
ตาฉันแล้ว
ยังไม่โดดนะครับยังไม่โดดนะแปน เดี๋ยวเรา ถอย2ไปก่อนนะครับถอย2ไปก่อน
12
ชกนะครับชกหรือต่อยนั่นเองนะครับเจาะผมกันไปแล้ว ฟาบนะครับรองเท้าไปแถวนะรองเท้าไปแถว
สร้างแลนด์มาร์ค
ติดตั้งสต็อปหน่อยปะล่ะ หลุมดำเราไม่ออกนะครับหลุมดำเราไม่ออกฟาบดูดเข้าไปทีนึง รองเท้าเหมือนจะไปในแถวนะ warp ครั้งที่หนึ่งนะครับ warp ครั้งที่หนึ่ง ไปแดงของฉันนะครับจะไปดูดเขานะ warp รองเท้าสร้างโล่นะครับปั๊บหลุมดำออกครับหลุมดำออกหลุมดำวางดูดเข้าไปก่อนทีนึง ติดหมวกครับติดหมวก เดี๋ยวเราจะไป <laughs> ติด stop นะครับไปติด stop แล้วก็ตกหลุมดำเราเราก็จะเด้งกลับเมืองอ้าวไม่เตะนะครับไม่เตะ ปั๊บ ดูก็ไปก่อนทีนึงโอ้ยติดหมวกติดป้องกันการบังคับย้ายนะครับอ๋อหลุมดำไม่ออกครับหลุมดำไม่ออก หลุมดำไม่ออกแล้วก็ไม่ warp ครับ warp ทีนึงลงคุกแน่นอนครับ ยุนลังนะครับยุนลังถอย10ไป ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ย ยุนลังนะครับติดตั้ง center ติดตั้ง center หลุมดำนะครับเอ้ยเหาะมาเรียกเราเดี๋ยวเราจะถอยกลับหลังนะครับ <laughs> โชคดีที่ buff ออกนะ ถอยกลับหลังไปออก10นะครับชกไปทีนึง เดี๋ยวเรากลับเมืองนะครับกลับเมือง สร้างโคมกันนะครับดูดไหมเนี่ยติดตั้งด่านตรวจก่อนนะติดตั้งด่านตรวจนะครับ ติดตั้งสตอไว้ ดูก็ไปก่อนนิดนึงติดหมวกนะครับติดหมวก เดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายไปในแถวนะครับเคลื่อนย้ายไปแถวเราไปลงหลุมดำไปละ เราไปลงหลุมดำดีกว่า เรา <coughs> จะได้ไม่เสียโคมป้องกันไง ปั๊บนะครับโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหมวกเขาหมดยังเนี่ยหมวกเขาหมดแล้วนะครับหมวกเขาหมดแล้วเดี๋ยวเราหลุมดำวางไว้เอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอาหลุมดำวางไว้นี่ ดูก็ไปทีนึงดูดเข้าไปเนี่ยดูดเข้านะครับดูดเข้านะ รับเมนูไหมเนี่ยรับเมนูนะครับรับเมนูรับเมนูอะไรเอ่ย เมนูอะไรเอ่ย การลงโทษของควีน3นะครับการลงโทษของควีน3เนี่ยน่าจะโกงราคามั้ง เดี๋ยวไปดูกันนะ น่าจะโกงราคานะครับน่าจะโกงราคา อ่ะเดี๋ยวดูนะครับตัดการ์ดวิธีนึงโอ้โห โกงราคาจริงด้วยนะครับเห็นหัวโนขึ้นมาแล้ว หัวโนคูณ2นะครับเจ็ดสร้างโคมกันนะครับเจ็ดสร้างโคมกัน เอาแล้วเอาแล้ว ยุนลังเอาไงวะเนี่ยยุนลังตัดสินใจถอย6ไปนะครับ ยังไงกลับเมืองมาเรียกเราไหม กลับเมืองเรียกเราไปทีนะครับโอ้โหเดี๋ยวเรา จะถอยกลับหลังครับอันนี้บัฟนะครับบัฟนะ ถอยกลับหลังไปที
12
เตะไปก่อนทีนึงครับติดโคมป้องกัน <laughs> ติดโคมป้องกันครับโดดไหมเนี่ยนี่แปนติดนะครับแปนติดรองเท้าไม่แถวไม่ไปนะครับไป เดี๋ยวเราจะเอา หลุมดำวางไว้ตรงนี้ปั๊บนะครับ แล้วเรา ไม่มีอะไร <laughs> เราอยากไปสร้างโคมป้องกันไงเดี๋ยวเราจะถอยไปเตะเขา โอ้โหไม่สร้างโคมป้องกันครับมันไม่สร้างโคมป้องกันนะ <laughs> วางตรงนี้ไม่ได้ครับวางตรงนี้ไม่ได้เดี๋ยวเรา ติดตั้งด่านตัวนะครับติดตั้งด่านตัวเดี๋ยวเราวางเนี่ยปั๊บ เดี๋ยวเราจะถอยไปติดด่านตัวแล้วกลับมาไงเอ้ยเตะไปเนี่ยปากเข้าไปทีนึงนะครับเตะไปทีนึงโอ้โห เอ้ยรองเท้าไปแถวเนี่ยรองเท้าไม่ไปนะครับเอาหลุมดำวางไว้ ไหนนะเขาน่าจะหลุมมาหลายนะ เราไม่เอาหลุมดำไปช้อนนะครับถ้าช้อนเนี่ยเดี๋ยวเจ็ดเขายกเว้น
ยอด
เรียบร้อยเลยนะอุ้ยเมืองแพงด้วยนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เมืองน่าจะ คูณ4นะครับจากหลุมดำนะครับหลุมดำ AI
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับเดวิลซินนะครับ ในเกมที่3นะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เฮ้ยเดวิลซินว่าไง ว้าว <laughs> โหเจเดอร์โหเจเดอร์ ไอ้การนี้ผมว่า <laughs> ที่มันน่ากลัวเนี่ยน่ากลัวน่า จะจาก buff นี่แหละนะมันมีเดินหน้าถอยหลังด้วยเดี๋ยววันข้างหน้าเนี่ยเราก็ใส่จี้ที่มันเดินหน้าถอยหลังก็ได้นะครับ jetpack switch เนี่ยมันจะมีเดินหน้าถอยหลังมีเบิ้ล30ด้วยนะครับแล้วก็เบิ้ล3ครั้งไปไหนก็ได้นะในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวมันก็คงเข้าไทยนะครับถ้ามาใส่กับการ์ดนี้ก็ได้นะผมว่าน่าจะแจ่มอยู่นะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ยังไม่โดนนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะไอ้ก่อสร้างแล้วย้ายไปจุดยืนนะครับ โดนแล้วนะฟ้าบนะครับรองเท้าไปแถวไหมเนี่ยรองเท้าไปแถวนะครับรองเท้าไปแถวเดี๋ยวเรา เอาหลุมดำวางนะครับ ติดตั้ง stop ไหมล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยวางแล้วกัน วางก่อนก็ได้ดูดก็ไปก่อนนิดนึงนะครับติดป้องกันนะครับ แม่น่าจะให้สลายป้องกันมาด้วยนะ <laughs> ได้สลายป้องกันมานี่ยังเถื่อนเลยนะเนี่ย
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
สร้างภูมิป้องกันนะครับสร้างภูมิป้องกันติดตั้ง stop นะครับติดตั้ง stop เดี๋ยวเรา วาง stop ไปที่ตรงนี้ก่อนดูก็ไปก่อนทีนึงโอ้โหป้องกันเท่าไหร่วะ ป้องกัน50นะครับว่าแล้วทำไมมัน <laughs> มันโหดเดี๋ยวเราถอยนะครับถอยให้ติด stop อะ ชกไหมชกนะครับชกโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไปแดงฉันครับไปแดงฉันปั๊บนะครับติดตั้งด่านตรวจนะครับหลุมดำออกไหมเนี่ยหลุมดำไม่ออกนะครับหลุมดำไม่ออก ดูก็ไปก่อนทีนึง เอ้ยคูณ4จากหลุมดำไอติดนะครับ ตัดการ์ดไปทีนึงโอ้โหยอมไหมเนี่ย ยอมนะครับยอมโอ้โห one turn เลยเฮ้ย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เอาเรื่องเลยนะเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เจอกับ ดักเคที่นะครับไอ้ยะ <laughs> ดักเคที่แต่บัตรเชิญไม่ได้โอ้ยังโหดนะครับยังโหดเดินหน้าถอยหลังกันก่อนเดินหน้าถอยหลังกันก่อนนะครับ มา
ตาฉันแล้ว
ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไรเราพยายามตกเมืองไว้เยอะครับตกเมืองไว้เยอะอ้าวไม่ตกเมืองซะงั้น
4
โอ้โห ไม่ตกเมืองจ้า อ้าวถอยวืดนะครับถอยวืด สงสัยเจอการ์ดใหม่แล้วตื่นเต้นนะครับถอย <laughs> ลงคุกไปเลยอ่ะ ถอย12เลยจ้า
12
ไงเนาะยังไงเนาะ ไปวางเมืองไว้นะครับไปวางเมืองไว้โดดด้วยนะครับโดดด้วยโอ้รองเท้าไปแถวไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
รองเท้าไปแถวอีกโอ้โหสุดยอดไปเลย เรียกอ้าวหมวกแล้วหลุดเฉยเลย <laughs> ยังไงวะเนี่ย
ใช้การป้องกัน
13M ใช้ ยังไงวะ ตัดการ์ดนะครับตัดการ์ดโอ้โห
ไม่นะตาฉันแล้ว
เดี๋ยวนะมีตกเมืองได้เงินคืนไหมเนี่ย ไม่มีนะครับไม่มีโอ้โห อะไรวะหมวกแล้วหลุดเฉยเลยนะ
4
เราซื้อไม่ได้นะครับอ้าวเดินหน้าถอยหลังก็ไม่ออกนะครับเดินหน้าถอยหลังก็ไม่ออก
ตาฉันแล้ว 12
โดดไหมเนาะแฟนโดดอยู่นะตั้งโคมกันไหม ไม่ตั้งนะครับมันตื่นแล้วมันตื่นแล้ว ดามวางก่อนปั๊บนะครับ เฮ้ยสต็อปไม่ออกนะ เดินหน้าถอยหลังเพิ่งมาออกไอ้ห่าเอ้ย
10
ปั๊บนะครับ แลนฉันแลนฉันปั๊บ
ที่ที่จะย้าย
สต็อปออกนะสต็อปออกรองเท้าไม่ออกนะครับเอา วางก่อนวางก่อน เอาไว้เนี่ย ไว้สกัดหมวกเขานะครับไว้หมวกเขาหมดก่อนเดี๋ยวเจอกัน <laughs>
12
เสียหมวกไปแล้วนะครับเสียหมวกไปแล้วขึ้นย้ายทันที ยังไงวะ ยังไงฟ้า ไม่กลับเมืองครับไม่กลับเมืองแปนไม่โดดนะครับแปนไม่โดด โอ้ถอยตามไปทีนึงเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกันหลักเอ้นั่นไม่ออกนะครับเดินหน้าถอยหลังไม่ออกนะ เดี๋ยวไปตกเมืองก่อนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เฮ้ยปั๊บ เฮ้ยด่านตรวจมาไหมด่านตรวจมาครับด่านตรวจมาเดี๋ยว เราเอาวางไว้ปั๊บ เอ้าอ๋อ <laughs> จะเอาทำไมวะ จะรอให้มันเดินหน้าถอยหลังไงอ้าวสร้างภูมิคุ้มกันก่อนนะครับสร้างภูมิคุ้มกันก่อน กลับเมืองเพื่อจะสร้างภูมิคุ้มกันอะไรของผมเนี่ยโอ้โห เอาหลุมดำไอ้วางนะครับ ปั๊บสต็อปวางปั๊บ เผื่อมันไอ้นี่ไงเผื่อมันกลับหลังนะครับไอ้ถ้าถอยหลังมันออกเอ้าถอยหลังไม่ออกนะครับถอยหลังไม่ออกกะว่าจะถอยหลังไปเตะซะหน่อยนะครับ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ ปั๊บ ด่านตรวจออกนะครับด่านตรวจออก ปั๊บหลุมดำไม่ออกนะหลุมดำไม่ออก โถ่เอ้ย ยังไงวะเอ้ยติด stop เราเลยนะเอ้ยหยุดแล้วหยุดแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว เดินหน้าถอยหลังมาแล้ว ชกไหมเนี่ย
12
เอ้ยไม่ชกนะไม่ชกแม่ รองเท้าไปแถวครับรองเท้าไปแถว ปั๊บนะครับไปทางโคมป้องกันก่อน ไปแท่นเพื่อจะกลับเมืองสร้างโคมป้องกันนะครับเราจะเตะเขาอย่างเดียวอ่ะ ไม่แดงฉันไม่แดงฉัน ด่านตรวจมาไหมเนี่ยด่านตรวจ ด่านตรวจด่านตรวจ ติดตั้งสต็อปไหมล่ะ มาไหมถอยหลังอ่ะถอยหลังมาครับถอยหลังมา เฮ้ย โอ้ยถอยไปถึง12มาอ้าวชกไปทีนึงนะครับ ถ้ามีเสียง เพลงชาติแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาแล้วเอาแล้วทีนี้แหละ เดี๋ยวเจอกันเพื่อนโดดไหมเนี่ยไม่โดดนะครับแฟนไม่โดด แฟนไม่โดดใช่ไหมเดี๋ยวเรา ตรงนี้ก่อน <laughs> ไปแดงฉันฟาบนะครับ สต็อปมาไหมอ่ะดูดไปก่อนทีนึงเอ้ยติดป้องกันนะครับติดป้องกันโอ้โหเหนียวอ่ะ แม่มีป้องกันนะครับมีป้องกันป้องกันเท่าไหร่วะ ป้องกัน50นะครับป้องกัน50คือหมวกเขาหมดแล้วเดี๋ยวเราจะวางสต็อปอย่างเดียวละ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ้าวอ้าว ไอเดินหน้าออกนะครับเดินหน้าออกปั๊บชกไหมชกนะครับอุ้ยชกดีนะ60 เปอร์เนี่ย
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวถอยกลับหลังก่อน โอ้โห
12
เตะไหมไม่เตะนะไม่เตะรองเท้าไปแถวนะครับรองเท้าไปแถวเดี๋ยว อยากจะไปดูกันเหลือเกิน วางไว้ตรงนี้ปั๊บนะครับไปแถวไปแถวถ้าไปสร้างเขาจะตื่นไหมเนี่ย ถ้าไปสร้างอะไรมาเขาจะตื่นไหมเนี่ย ถามใครวะอย่าเพิ่งตื่นนะ ติดตั้งด่านตรวจนะครับติดตั้งด่านตรวจ เดี๋ยวเอาหลุมดำวางก่อนเนาะ เอาหลุมดำวางที่เกาะแล้วกันปั๊บ ปั๊บ ดูเข้าไปโอ้ยป้องกัน50ออกนะป้องกัน50ออก
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยนี่แหละนี่แหละ อย่าเบิ้ลนะอย่าเบิ้ลนะ เบิ้ลครับโอ้ยเอามีออกเกาะเหรอวะเอามีออกเกาะนะมีออกเกาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โถ่เอ้ย ดูเข้าไปทีนึงเอ้ย ดูเข้าไหมเนี่ยดูดเข้านะครับโอ้ยดูดเข้าไปทีนึง โอ้หลุมดำไม่ออกครับหลุมดำไม่ออกคูณ4ก็ไม่ติดนะครับคูณ4ก็ไม่ติด เสียดายว่ะ
2
เอา ถ้าหลุมดำออกนะเมื่อกี้หลุมดำไปวางตรงสต็อปนะครับ เฮ้ย เรียกเราไปทิ้งนะ ติดโค้งป้องกันนะครับติดโค้งป้องกันถอย11ไปจ้า ยังไงวะเนี่ย เรียกไหมโอ้โหเรียกโคตรดีเลยเราจะทำไงดีวะเนี่ย เบิร์น2ได้ไหมเบิร์น2ได้นะเบิร์น2ได้ หาโคมกันก่อนปะล่ะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เดี๋ยวไฟแดงฉันก่อนนะครับไฟแดงฉันก่อนฟ้าบนะครับ ติดตั้งด่านตรวจ เฮ้ยตอบวางตอบวาง ไม่มีอะไรเหมือนกันแหละ เดี๋ยวนะ เดินหน้าถอยหลังออกนะครับเดินหน้าถอยหลังออกฟับ โอ้โหเตะไหมไม่เตะแล้วขึ้นไป80 เปอร์แล้วโอ้โหสร้างโคมกันหน่อยลูก สร้างโคมกันนะครับด่านตรวจออกไหมเอ้ยด่านตรวจออกนะครับด่านตรวจออกฟับเอาสต็อปวางเอา ดำวาง ยังไงวะ มา <laughs> ขุนตีติดหน่อยดิลูกขุนตีติดหน่อยดิเอ้ยเบิร์นได้ด้วยนะครับมา โชว์ก็ไปทีนึงโอ้โหรับเมนูนะครับแต่ว่าเขามีโคมกันนะครับมีโคมกันนะโคมกันก็หายตัดการ์ดไปทีนึงโอ้ย สู้นะครับสู้นะ ถอย10ไปนะครับถอย10ไป ยังไงเนี่ยกลับมานะครับกลับมาเรียกกันไปทีนึงสร้างโคมกันไม่สร้างโคมกันนะครับสร้างโคมกันเดี๋ยวเรา ถอยกลับหลังเดี๋ยวเราน่าจะเตะแล้วมั้งเมื่อกี้นี่80 เปอร์ไปแล้วเนี่ย
12
โชว์ก็ไปทีนึงเคลื่อนย้ายทันทีไหมลูกเคลื่อนย้ายทันทีไหม
เสี่ยงดวง
ไต้ฝุ่นนะครับไต้ฝุ่น
เลือกพื้นที่ที่จะโจมตี
โจมตีไปดิ
ตาฉันแล้ว
มา12ได้ไหม12ได้ไหมได้นะครับเตะไหมเนี่ย
12
60 เปอร์ โชว์ก็ไปทีหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยรองเท้าไปได้ไหมติดตั้งด่านตรวจ รองเท้าไปแถวนะครับรองเท้าไปแถวเดี๋ยวเรา ตอบไว้ตอบไว้ ไปแถวแล้วกันปั๊บ ก่อสร้างนะครับเผื่อมันโดดอ้าวไม่โดดว่ะ ถอย7ได้ไหมกลับหลังนะครับถอย7กลับหลังได้นะครับได้ ไปแดงฉันแดงฉัน โอ้สร้างโครงกันด้วยสวยงาม ดูเข้าไปทีหนึ่งโอ้โห เรียบร้อยนะครับโอ้โหเฮ้ยโหดอยู่นะทำเล่นไปนะ
สุดยอดนักลงทุน
เป็นไงเป็นไง ไม่ธรรมดาเนี่ยโอ้ยคุ้มค่าตัวอยู่ 8,000 นะครับ 8,000 กว่าเพชรเอ้ยเกือบ 8,000 เพชรอะนั่นแหละ เป็นไง สำหรับควีนอิซาเบลนะครับ ถ้าใครปิดมานะครับถ้าใครปิดมาก็ขอให้เล่นควีนอิซาเบลสีเลือดให้สนุกนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย